สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆหลานๆที่เข้ามาสมัครเรียน เขียนแบบออกแบบ เรือ จำลอง หรือเรือใหญ่ ครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นตอนที่26ครับผม ตอนที่26เมื่อคราวที่แล้วก็ถึงในบท ว่า ตรงไหน ครับถึงเรื่องการสร้างเส้น กงแต่ละเส้นแต่ละเส้นแล้วอธิบายกันไปแล้วตรงนี้เช่นตรงนี้ครับ เส้นท้ายเรือเส้นกงเรือแต่อะไรเนี่ย วันนี้ก็จะมาอธิบายถึงเส้นนี้ ถึงเรื่องเส้น เส้นทางน้ำ ฟั่ม ทางน้ำหงาย ซึ่งมันจะมีลักษณะคือเป็นเส้นเดียวกันนั่นแหละ คือมันเป็นในลักษณะเส้นเดียวกัน แต่เรามองคนละที่ คนละทิศ คนละมุม ไอ้เส้นหงาย ก็คือเส้น นี้ ตรงนี้คือเนี่ยเส้นหงาย หงายทำไมถึงเรียกเป็นหงาย คือไอ้เขาก็คือไอ้ส่วนโค้งอยู่ข้างล่าง ส่วนย่อ สไลด์ขึ้นนั่นก็คือเป็นเส้นหงาย เรียกว่าสไลด์ขึ้น ส่วนไอ้เส้น ฟั่มนี่วันนี้ก็จะเขียนต่อ จะเขียนต่อหลังจากที่ พูดกันง่ายๆว่า ไอกระลอกคลอกแคลกไป 2-3 วัน 4-5 วัน แต่ก็ไม่ได้เป็นโควิดนะครับธรรมดา เป็นธรรมดาเป็นไอหวัดธรรมดาแข็งแรง สุขภาพยังแข็งแรง ครับผม ทีนี้ก็จะวันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องไอ้ตรงเส้นตรงนี้ นะ เส้นเขาเรียกว่าเส้นฟั่ม อันนี้เส้นฟั่มเห็นไหมเราจะดูแล้วขนาดมันฟั่มออกมา เหมือนกระมังฟั่ม นะ แล้วจุดมุ่งหมายจุดต้นกำเนิดของเส้นคว่ำก็อยู่ตรงนี้จาก จุดตรงนี้กับตรงนี้ถ้ามาอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ ท้าย จุดข้างบนกับข้างล่างก็ให้มันตรงกัน นี่วิธีการจะวาด ยังไง ไอ้วาดเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ไหม มันก็มีหลักเกณฑ์อ่ะมัน ไอ้หลักเกณฑ์มันมีแต่ว่ามันไม่ใช่บังคับหลักเกณฑ์ของแต่ละคน บางคนชอบอ้วนบางคนชอบผอมบางคนถ้าคนชอบในแนวเดียวกันเนี่ย นะครับผู้หญิงผู้ชายไม่ต้องไป นั่นหรอกถ้ามันชอบอย่างเดียวกันมีอย่างเดียวกันชอบอย่างเดียวกันตีกันทั้งโลกละใช่ไหม หมายความว่าไอ้ที่ทำตรงนี้ก็คือในลักษณะที่ว่า ชอบไปคนละอย่าง แต่จุดมุ่งหมายหรือวิธีการทำคือมันอย่างเดียวกัน เนี่ยอาจารย์จะพูดถึงใหม่เส้นเขียวเอาเส้นเขียวเป็นตัวหลักประการ นะ เอาเยอะๆหน่อย เอาเยอะอีกนิดนึง เห็นไหมเนี่ย กะว่าเส้นตรงนี้ นี่ ผมว่า อาจารย์ยาวเส้นนี้เส้นเขียวเป็นหลัก นะ วิ่งมาถึงจุดตรงนี้ ปั๊บ อุ้ย นี่ก่อนจุดนี้จุดนี้เลย ไม่ยอมเพราะมันทำไปแล้วหนหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอา ถึงจุดตรงนี้ปุ๊บ ระหว่างจุดตรงเนี้ยนะ จุดตรงเนี้ยที่ว่าเนี่ย แล้วแต่ตรงนี้ว่าใครชอบอ้วน ชอบอ้วนชอบผอม แต่ว่า มันก็ต้อง balance ให้มันอยู่เข้าในที่หางปลาตรงจุดหางปลานะครับ ผมอาจารย์จะเอาขึ้นตรงนี้ขึ้นไปไล่กันเรื่อยๆ นะไปเรื่อยๆโอเค นะ ใครมา โอเคแป๊บหนึ่ง นะแป๊บหนึ่ง <coughs> ก็คิดว่า ไอ้ตัวเล็กเนี่ยเอาให้มันเล็กนิดนึงจะดูเนี่ยนะ เนี่ย เปิด เนี่ย เราจะเห็นว่า <coughs> อธิบายให้ฟังว่าเราจะเห็นว่าเส้นเนี่ยเส้นตัวเนี้ย ที่เราไล่มาเนี่ยมาถึงตรงเนี้ย ถึงจุดช่วงนี้หางปลามอยู่นี่ไงเห็นไหมหางปลาหน้าหางปลามอยู่ตรงนี้ เราต้องดูเราต้องรู้ว่าหน้าหางปลา ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ใจเย็นๆนะ นี่ครับ นี่ไงหน้าหางปลามอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เปิดเนี่ยหนังปลา เอาสีแดง สีแดงแล้วกันนะ สีนี่ดีกว่า สีตังอ่อนอ้าว นี่คือหน้าหางปลาอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมหน้าหางปลาเนี่ย มันจะอยู่ช่วง แต่ทีนี้จริงๆแล้วหน้าหางปลาเนี่ยไอ้ตัวนี้เราต้องดูด้วยว่าไอ้เส้นตรงนี้ตรงนั้นมันแคบ มัน ก็ไม่แคบมากแต่ว่ามันอยู่ช่วงที่ว่า ไม้จะดัดเข้ามาหาตรงนี้มันจะไหวไหมอะไรแต่เมื่อเรามาดู ช่วงตรงนี้ครับ ช่วงบนเนี่ยเห็นไหม ว่า ตัวเนี้ยไม้ที่จะวิ่งมาเนี่ยมันจะห่างได้ขนาดไหนนี่ไงตัวเนี้ยตัวทางน้ำเนี่ยนะ แสดงว่า ก็ไม่ห่าง ก็ไม่ห่างมากแคบมากกำลังดีนะก็กำลังดีเพราะว่าไอ้ตัวช่วงมันก็จะแหกมาตรงเนี้ย แหกมาตรงช่วงเนี้ยเอาเดี๋ยวลองทำอีกทีหนึ่ง เอาเส้นนี้เอา ฮะ เนี่ย มันจะแหกออกมา ตรงช่วงตรงนี้ นี่ นะ ช่วงที่เราจะหามุมของมัน เดี๋ยวตรงนี้ยังหาไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าเราต้องไปแหกข้อตรงนี้ก่อนนี่ครับ นี่ปื๊ดเนี่ยมาถึงนี่ฮะเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยว นะครับนี่ พอเราจะถึงว่าตรงเนี้ย คือตรงนี้ที่เราเส้นแหกเนี่ยแต่ว่าไอ้เส้นกว้างเนี่ยกว้างเอาตัวกว้างสุดน่ะมันก็อยู่ในระยะเนี้ยประมาณกี่ประมาณ1 เมตร เมตรเศษอะไรตรงนี้นะประมาณเมตรเศษเนี่ยครับ เอารู้ๆกันตัวนี้ละ เดี๋ยวเอาออกก่อนเพราะว่ามันจะลุงลังไปเส้น อ้าว นะเส้นนี้ตอนนี้ต่อไปนี่เราจะ เส้นต่อไปแล้วก็จะไปทำถึงเรื่องกันว่า ร่างเส้นแต่ละแบบเอาแต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบ หมายถึง ว่าตีต่อในแบบเนี่ยก็หมายถึงว่าอย่างนี้อย่างนี้ ไอ้ตัวรูปอย่างเงี้ย เราจะเอาสักกี่ตัว เราจะเอาที่ตัวมันถามได้เราต้องถามใจเราดิไอ้กี่ตัวเอาสัก1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวตามเนี้ยตามเนี้ยตามเนี้ยตามที่เราว่าเนี่ยนะแต่เรายังไม่เอาละ เราตรงนี้นี่1 ตัว มานี่เลยกระโดดมานี่เลย นี่ กระโดดมานี่เลยอันนี้คือสร้างเส้นตัวนี้เป็นกันแล้วเดี๋ยวค่อยๆวางมาเพราะถ้าของจริงเนี่ยพอเลยวาดลงกระดานใหญ่เนี่ยของจริงเนี่ยเส้นเราจะมองเห็นหมดแต่ถ้า ในคอมเนี่ยที่อาจารย์ทำมาด้วยกับไอ้เพนเนี่ยเส้นมันจะแตกเส้นมันจะแตกก็เลยใหญ่ไปนิดนึงนะวันนี้9โมงแล้วไอ้9นาทีแล้ว9นาทีครึ่งเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้นะ โอเคขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวค่อย ต่อในช็อตหน้านะต่อในช็อตหน้าว่าไป วันนี้ก็ โอเคแค่นี้ก่อนนะ 9:44 45อ้าวโอเคสวัสดีครับสวัสดี